สบายดีพี่น้อง มื้อนี้บุกฮ้านเจ๊เกาเหลาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มากินฝากท้องไว้ฮ้านเจ๊เพิ่นมื้อนี้
ขอบใจหลาย
มาอุดหนุนก่อน อยากมา อยากมา อยู่ได้เห็นเพิ่นโพสต์นะ โอ้ย มันหนักบ่มีเวลาสิพอได้มา เห็นบ่ห่างไว้จักมื้อแหละ มื้อนี้มาเอาอันราดหน้าทะเลพี่น้อง จานละ 15,000 กีบ
แม่น อุดหนุน
สนับสนุน
อุดหนุนเด้อพี่น้อง
อุดหนุน <coughs> กินข้าวเช้า หากะลงแต่ห้อง
อ๋อ เขาขึ้นห้องนะ
<coughs> พี่น้องเอ้ย อันเฮาก็บ่ค่อยมีคลิปลงปานใดพี่น้อง ขอโทษขออภัยเนาะ เลิกโรงเรียนเมือหาลูก ออกแต่ลูกก็มาโรงเรียนพี่น้อง
มาเอาด้วย เออเนาะ
<laughs> โอ้ย เฮ็ดซุมื้อก็ลืมบ่เดี๋ยวนี้นะ เจ๊ลืมบ่อนเปิดแก๊ส <laughs> เป็นหนักเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดมื้อหนึ่ง 10 เทื่อ เป็นนำเฮ็ดดูนี่บ่จักเจ๊ เป็นนำเปิดดูนี่บ่จักจังลืมนะ
พี่น้องเอ้ย
สมองบ่สั่งงานบ่
แม่น เทื่อแบบว่าลืมนะ
ก็แม่นแหละ
ขี้ลืมอันดับหนึ่ง
เฮาก็ขี้ลืมคือกันนั่นแหละ
ยอมรับเลยพี่น้องเอ้ย ความขี้ลืมนี่ บางเทื่อนี้ว่าไปแหวะๆ ลืมเลยนะ
บ่ติไผอันนี้นะ
แม่น
เฮาผู้หนึ่ง
บางเทื่อ FC ฝากเงินมาให้ตั้งใจสิเว้านี่ บางเทื่อก็ลืมนะ
ลางเทื่อสิ่งที่เฮาอยากเว้าเฮาบ่ได้เว้า ไปเว้าสิ่งที่เฮาบ่ได้คิดไว้
แม่น แต่ก็ยังดีที่เข้าใจกันพี่น้อง
ยังนะเจ๊ หมูบ่
หมูบด
หมูบด บ่แม่นจานแรกของเช้านี้บ่นี่
แม่น
นั่น
หมานหมาน
หมานหมานพี่น้อง มาอุดหนุนเพิ่น จานแรกของมื้อนี้โลด เปิด ของแซ่บ
ไม้หนึ่งพี่น้อง ใส่พอนัวดอกพี่น้องเอ้ย
พี่ตัวพาแซ่บบ่
สีมือไม่เท่าไหร่ เอาใส่ผงชูรสค่ะ
แต่ก็พอผ่านบ่ ขายดีอยู่เจ๊แต่ละมื้อนะ
เออก็พอได้ขายอยู่เรื่อยๆ สี่หาจาน
แน่10จาน4-5จานกันแล้วแน่โทรสั่งแล้วจัก
แล้วก็ มะ เรื่อยๆเอ้ยนะจนแบบ
เธอเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ตักข้าว มาเมื่อวานนี่บ่เจ๊ข้าวบันได้สุกพุ่นน่ะ
แม่น เออ ประมาณบ่ายๆ เพราะว่าขายของก่อนรอบเช้าพี่น้อง
รอบบ่ายเข้าตลาดบ่ นั่นใครแม่นมาตอนบ่ายก็บ่ทันกินหยังอีกพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเข้าตลาด มาพี่น้องมาพอกันตอนกินอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเจ๊เพิ่นจัดจานก่อน จานหนึ่ง15,000จักบาทเฮ้ย แน่เฮ้ยเลยขอโทษเลยลงปาก
บ่เป็นหยัง เอาที่สบายใจ
เฮาบ่ค่อยถือกันปานใดเนาะ
อัน แม่นอันจักสิว่าได้เงินบ้านเฮาก็เรทสูงเนาะ
เจ้า คันอันนั้นก็ประมาณอัน
40 บาท 40 บาท 45 บาทนี่ใช่ไหม
40 บาท แต่ปานนี้มันก็ประมาณ หุ้ยเธอ50บาทมันก็
10ปลายพันเลย
อืม
7,000
40ปลายบาทนี่แหละพอดีกระเทินพี่น้องเว้ากันยาก
เพราะว่า
พี่น้องจะเอาหมดไหม มันคือจานน้อยแท้สะดอก <laughs> จานน้อยพอเต็ม มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกัน เจ๊เกาเหลาจัดหนัก ไอ้แค้นตายได้บ่มีน้ำสุกนะ
บ่เห็นหน้า
สบายดีพี่น้องบ่เห็นหน้าเห็นตากันแต่เฮิงเนาะ มาจอบห้านดอกว่าเพิ่นมาอั่นกินอยู่ห้านนี่นะ จนลืมแล้วผู้เจ้ากะ เจ๊ฉันสิกินเบิดตีนี่นะบ่กินบ่เบิดก็สิได้ห่อแหล้ว
กล่องฉันก็มีจ้า ข้อสี่
บ่เบิดพี่น้อง
เอื้อใจ อันเฮาบอกผูกแขนเอื้อพิน มื้อแลงสู่คนเอิ้น
ใช่ไหม
น้อง
มีน้ำซุปให้พี่น้องฮ้อนๆ สบายดีเด้อพี่น้อง
สดร้อนๆเนาะคือสิแซ่บ
อาจารย์น่ะมากินของมือได้
บ่
อาจารย์นกจานแปง
เออเขาจะมาเขามือ
จานเขียวแม่นเพิ่นมาแบบแทบสุมือเลย
เฮาน่ะบ่มีเวลาคือว่าแหละพาก็ออกมาหาลูก เลิกกะ กับผู้เอาเฮาถาเขาก็เมื่อย
เนาะ
เมื่อยหั่นแหละ เขาเลยคล้องถาแต่แม่มันเมื่อยอยู่เขาก็ว่า
แม่อะไรดีใจ
อืม อืม อ๋อลวกนิด อืม อืม สิอิ่มล่ะ ยังบ่ได้ครึ่งซ้ำ มาพอ
เอาเลย กินเลย อันนั้นจะกินข้าวเช้าบ่นะ
อืม
เออ
อันได้กินกับบัวซ้ำนี่เนาะ
เออ มันหลายพวกเขาเบิดแล้ว
ห่อพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ต้องได้ห่อ บกน้อยเดียวหนึ่ง พี่ลึกว่าลาย กี่ฝุ่น เว้น น้ำมันมีอยู่น้ำมันรถจักรนะ อิ่มเลยพี่น้อง กินบ่เบิดจ้อย อำลาพระจากพี่น้องเอามาห่อให้เด้อ บ่เบิดซ้ำนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยพวกกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขสุขคนพี่น้อง